โอ้ยไม่ใช่ใช้ดิ มาอีกมาอีก โอ้ยรอบนี้สบายว่ะ โอ้ยสบายสบายรอบนี้ เดินอ้อมไปว่ะแม่งไฟ แต่ไงไอ้ตรงเนี้ย
Did you see something?
เออเออเออมาออกมาออกมาออกมา ออกมาก่อนเดี๋ยวจะดูว่าเจออะไรอ่ะ อ่ะฮะ ที่จำตีอ่ะจำอะไร ฮะ แม่ง กลายเป็นสิบรอบกูรู้แล้วเว้ยมันจะเจออะไร ขอเกาะขอเกาะของครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูข้างหน้าก่อน อยากเอาอาวุธมันมาใส่มือเราไม่ได้หรอ แต่เหมือนนี่เสียงกอกแกกฮะ เรารู้อนาคตอะโอเคถ้าเรากายก็ไม่เป็นไร เหมือนจะเป็นห้องแต่ละห้องว่ะเราไปอยู่ ดูห้องนี้ก่อนกัน โอเค อ่ะฮะ โอเคเป็นห้อง ห้องพักโอ้เสียงคลาสสิกมาแล้วเสียงกึ้งกระดึงกึ่งกึ่งกระดึง ว้าว ว้าวดีงั้นเรารู้ทัน ไม่รู้ไม่รู้ทัน นี่ลูกซองไม่ใช่เหรอวะ เออลูกซองทั้งนั้นเลยฮะ มาจากข้างในเหรออ๋อมาจากประตูนี้ มึงไม่มียาจำไว้ กระสุนลูกซอง ตึ้งตึ้งตึ้ง โอเค อ๋อมาจากห้องน้ำ อันนี้มึงอ้วกไกลไหมหาเพื่อน อ๋อทางเดียวกัน อ๋อทางเดียวกันทางเดียวกันโอเค พอแล้วครับพอแล้วครับ เสียงอีกละ เอเลี่ยนอีกละ พอไหม พอไหม รับชมฮะหนึ่งสอง นี่อะไรอ่ะ น้ำเหรอ น้ำเอ้าเฮ้ยลงได้ <laughs> โอ้โห อืมนี่ก็ไปได้ฮะ โอเค เอ่อผมไม่อยากลงไปน้ำผมมานี่ดีกว่า เอาทางเดียวกันฮะ เฮ้ยเฮ้ย รีบไปดีกว่า ไปทางนี้ก่อนผมไม่รู้ทางไหน ว่าผิดที่มั้งไปละ วิ่งขึ้นขึ้นเร็วมันว่ายน้ำมาได้ยินเสียงอยู่ ไปขึ้นไปขึ้นไป น่ากลัวชิบหาย เอ้ยเดี๋ยวผมมาทางนี้ ที่เดียวกันปะเนี่ยผมว่าที่เดียวกันนะ เสียง อย่าตกอย่าตก อ้าว ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงเราอยู่ข้างบนฮะ เราปลอดภัย อุ้ยเฮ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 ้ย อีกตัวอีกตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอีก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 อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยไหนวะโอ้โห ยายา ยายา ยาโอเค โอ้เคลียร์หมดแล้วฮะ เอาแล้วลงยังไง อันนี้เป็นน้ำเหรอโอเคเป็นน้ำอะ เอาน้ำตื้นนี่หว่าแม่ง อ๋อผมมาจากทางนี้ อืมแล้วขึ้นมาเสร็จแม่ง อ้าวอ๋อนี่ไงทางขึ้นอยู่นี่ โอเคมีเกาะครับ ผมครับ ขอสำรวจก่อนนะเผื่อมีเกราะ มีชุดเกราะชุดกงชุดเกราะโอเคไม่มีไป ลืมใส่แว่น แว่นออกก็ เสียงมันเฮ้ยทำไมอ่ะ ยังไม่จบอีกเหรอวะเนี่ย โอ้ชิบหายแล้ว
It sounds like a war zone out there.
That's because it is a war zone. I'm reading the same thing on all the communication channels, Jack.
เออมีไงวิชาโว้ย มาดีมาดีมีอีกไหมมีอีกไหม หืม เอ๊ะมาให้เราไปจริงเหรอ ไปจริงเหรอไปได้เหรอ อ๋อไปได้ไปได้เป็นไอควันอะไรไม่รู้ ระวังนะท่านผู้ชมฮะระวังนะระวังตกใจนะ จึก จึกจึก
Your best bet is to head south to the main archives. You should be able to find Val there.
อ้าวมียาอยู่นี่เหรออ้าว โอเคใช้มีปืนโอเค ลูกซองครับตอนนี้ต้องใช้ลูกซองแล้ว ช่วยมึงยิงช่วยมึงยิงสิช่วยมึงยิง โอ้ย โอเค ช่วยยิงก็ไม่ยิงกันต่อ ไหนวะก็ไม่ได้ไล่เก็บทีละเสาใช่ไหมอ่ะ มันมีสไนด้วยไง เฮ้ยเฮ้ย ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย แม่งตีลังกาได้ ถือปืนด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ยใครยิงผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยใครยิงผมอ่ะ ยิงกูไหมอ่ะกูมาช่วย เออโดนซะเออ แม่งมาช่วยยิงโดนสอย ผมว่าผมรีบไปว่ะรีบขึ้นไปข้างบน เออฮะข้างบนมีอะไรฮะ แบบนี้สิถึงจะเข้าท่า โอ้ยสูงเลยด้วย เอา ปืนยิงระเบิดปืนอะไรวะเนี่ย ผมว่าผมควรตายแน่นอนเพราะว่าผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เออเอาโดนเฉย อ่าโดนโดนโดน เอ้ยลุกลุกลุกหยุดกรีด โอเค ตัวอะไรวะเนี่ยสัตว์ประหลาดหรือคนวะ ฮะโอ้ย โอ้ยไงวิชาหมดโอ้ยไม่เห็น เสียงมันก็ระฮือไปไงอ่ะ โอเค เออผมว่าผมรีบ เดี๋ยวผมไปขึ้นรถแล้วรีบไปดีกว่า อันตรายครับ อันตราย ไปเร็ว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  ไม่รู้จะเหลือใครอีกเปล่าเนี่ย น่าสำรวจดีนะเดี๋ยวขอไปสำรวจแป๊บ อะไรกระสุนอะไรอ่ะ กระสุนลูกระเบิดอะไรสักอย่าง อ่าแล้วนี่ล่ะ อ่าฮะอ่าฮะ หน่อยก็มียาวอ่ะ มีซอง โอเคครับ โอเคเราก็ขึ้นรถไปละ รถจ๋า โอวิ่ง พอไหม ไม่อยู่แล้วโว้ยไปแล้วโว้ย โอ้ยไม่เห็นไม่เห็น เออเป็นทางไปให้ไหนวะเนี่ย ไม่เห็นเว้ย ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น อีกอะไรอ่ะออกไปทางนี้ไปทางนี้นี่ไม่ใช่ ไปกลางถนนฮะไม่เดี๋ยวลงน้ำอีกว่ากูโดนแน่กูโดนแน่ โดนแน่ โดนแน่ เฮ้ยมันตามมาจริงด้วย อุ้ยชิบหายละ โดนกูโดนแน่กูตายแน่ เออ เฮ้ยเดี๋ยวมันมี อันนี้ด้วยเหรอ นี่ผมเกิดตรงไหนเหรอรถอ๋อตรงนี้ไง ที่ผมอ๋อผมขับรถลงเลย โอเค เอารถไปก็ได้นะจริงๆอ่ะ เออผมรอดไม่เป็นฮะท่านผู้ชมฮะเออ เออ โอ้ชิต เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอลองเอาเดี๋ยวเราลองเอารถไปอีกรอบไปปะเอารถไปอีกรอบเอารถไปอีกรอบ รถไปได้อยู่ เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยคนคนคนเฮ้ยรถของเขาหืม มันทำไมโชคดีอย่างนี้ เปิดไฟหน้ารถไปเออ แต่รถนี้มันแอบช้านิดหน่อย โอ้ถนนถนนถนนเร็วเร็วเร็วใส่โค้งอือหือ เอาแล้วครับอืม ทางรถ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อ้าไม่ดูถนน เออเออ เออ เออรถความอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมขับแล้วผมไม่ได้มองทาง ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีอีกคันหนึ่ง มาเปลี่ยนรถเว้ย ไม่ให้ไม่ขับ กูกูขับกูขับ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 ไปไปไป เร็ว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 อือหืออือหือใส่โค้งอืมแหม อ่า แหม แหม อือหืออือหือ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องสนใจ คือกูจะตรงไม่ได้เว้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย โอ้ยรอดว่ะเฮ้ยรอดว่ะท่านผู้ชมว่ะรอดว่ะรอดก็รอด โอเค เออกระเด็นโอ้ยโอ้ยโดนอะไรผมโดนอะไร โอ้ยตายตายตาย โอ้ยหิน โอ้อะไรเนี่ย อย่ามายุ่ง ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมีพี่ครับเดี๋ยวมีพี่ครับเอากูออกไป เออช่วย มันมีคนยิงผมมีคน ไปรถ รถรถรถไปไหนมานี่มานี่ รถมานี่ นี่ก็ยิงจัง เออรถไหลเว้ย ผู้ชมครับทำไมมันยากจัง เดี๋ยวให้ผมวิ่งเดี๋ยว ลงเสร็จก็วิ่งเหรอจะบ้าเหรอมันมีอ่ะ <coughs> เอ่อฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวใช่ป่ะ เอออีกตัวเดี๋ยวล่อมมา มึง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 มาละมาละ เอ้าไอ้ตัวนี้แม่งไม่ถือไม่หรอ ระวังไว้ฮะระวัง คนก็มีนะ เขาขึ้นไม่ได้ฮะ
Jack,
เฮ้ยขึ้นได้ขึ้น ได้
Doyle, do you see the lighthouse to the south? Follow that road. It'll take you straight to the archives.
โอเคไกลไกลไกล ต้องต้องใช้ขยันต้องใช้ในวิซ่าวิชวิซ่า เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว คนไหนอีกคน อีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวเอเลี่ยนกับเอเลี่ยนตัว เหรอ
Jack, this is Doyle. Do you see the lighthouse to the south? Follow that road. It'll take you straight to the archives.
เอาเอา ท่านผู้ชมครับผมกลายเป็นสิบรอบแล้ว <laughs> กับการที่ผมไม่มีเลือดอะเลือดมัน เอาใหม่เอาใหม่ อืม What the heck นะ โอ้ยเปียกไม่ทัน โอเคโอเคตรงเนี้ยหลังจากนี้เราก็ต้องระวังด้วยมันจะมีเอเลี่ยนตัวหนึ่งต้องระวังรอบๆด้วย อย่างน้อยเราใช้ปืนบักซองก็ยังได้ เดี๋ยวข้างบนนั้นเราปาระเบิดขึ้นไปเอา นะ ถ้าผมเข้าไปได้อาจจะมียาอะไรสักนิดสักหน่อยก็น่าจะดีอยู่
Jack, this is Doyle. Do you see the lighthouse to the south? Follow that road. It'll take you straight to the archive.
โอเคฮะ โอเคโอเคได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ มีรถสักคันจะปลอดภัยมาก จะมีอีกตัวหนึ่งนะระวังด้วยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอพัก ชาร์จ night vision ก่อน ขอชาร์จก่อนขอชาร์จก่อน
Piece of me! Where did he go?
เดี๋ยวนะ เริ่มจะสว่าง ไม่มาหรอ ไม่มีหรอ ไม่มีหรอ เอ้าอีกตัวอยู่ไหนวะ อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้แกรู้ว่า เราได้กระสุนมิชายมาว้า โอ้โห ได้กระสุนไม่พอมะ สงคราม ระวังระวัง อันนี้อะไรอ่ะ ปืนกลก็อะไร ปืนระเบิดนี่ครับผมเกลียดมากเลยใช้ไม่เป็นไง เออ มีคนมีคนเข้ามา มันรู้มันรู้ว่าเราอยู่นี่ เดี๋ยวนะ เฮ้ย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  มีสายยิงข้างบนนู่น มีอีกตัวหนึ่งมีมีใครไม่รู้มา ตัวอะไรไม่รู้มา เอาไม่ได้มาทางนี้เหรอ ทางไหนวะ กล้าดียังไงอ้อมเข้ามาฮะ ฮะ ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วเว้ย เฮ้ยเสียงอะไร ไอ้ยิงอะไรวะน่ะ เอ่อกองนี้น่าจะ โอ้ย นี่อะไรเอ่ย เออกล้องนี้สิวะ โดนไหมเนี่ย กระสุนไม่ไปนู่นนะฮะ ระวังเว้ยระวังเว้ยมีคนหรือเปล่า